สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆช่องขวัญใจพระเครื่องนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองศูนย์ศูนย์นะคะ หรือสองร้อยนะคะ อี พี ที่สองร้อยนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ โทร ศูนย์ แปด สี่ ห้า เก้า หก สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า ค่ะ โทร ศูนย์ แปด สี่ ห้า เก้า หก สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า ค่ะ เบอร์นี้สามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้เลยนะคะ เบอร์นี้สามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้เลยค่ะ ไลน์น้องชื่อปุ้มปุ้ยนะคะ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้เลยนะคะ พระน้องเป็นพระเหมาพระบ้านนะคะ พระเหมาพระบ้านค่ะ พระเช่าเหมารวมนะคะ ต่างที่มาต่างคณาจารย์นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจองค์ไหน โทรหาน้องได้เลยนะคะ หรือจะแอดไลน์ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ อี พี นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาองค์ละหกร้อยบาทนะคะ องค์ละหกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องค่ะ เวลาพี่ๆโทรมารบกวนบอก อี พี บอกองค์บอกแถวนะคะ พี่ๆจะได้ไม่ต้องเสียเวลารอน้องหาพระนานนะคะ เพราะบางทีน้องจำหน้าพระไม่ค่อยได้ค่ะ ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ องค์ที่หนึ่งนะคะ องค์ที่หนึ่งค่ะ พระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จค่ะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่สองนะคะ องค์ที่สองค่ะ พระสมเด็จนะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านบนนะคะ ใต้ฐานค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่สามนะคะ องค์ที่สามแถวที่หนึ่งนะคะ พระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จค่ะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ เนื้อหามวลสารแน่นๆแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านบนนะคะ ใต้ฐานค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะหกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่สี่นะคะ องค์ที่สี่แถวที่หนึ่งนะคะ พระสมเด็จนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ เนื้อหามวลสารแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะหกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ ด้านล่างด้านหลังนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านบนนะคะ ใต้ฐานค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ในราคาหกร้อยบาทนะคะหกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ องค์ที่ห้านะคะ องค์ที่ห้าค่ะ พระสมเด็จนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านหลังนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ ด้านข้างค่ะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ด้านบนค่ะ ใต้ฐานนะคะ เนื้อหามวลสารแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ องค์นี้เป็นองค์ที่ห้าของแถวที่หนึ่งนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะหกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่หกนะคะ องค์ที่หกค่ะ พระสมเด็จนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์นะคะ ด้านหลังค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะด้านหน้านะคะ แตกรานสวยๆแบบนี้นะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ ด้านละใต้ฐานนะคะ ด้านบนค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่เจ็ดนะคะ องค์ที่เจ็ดแถวที่หนึ่งนะคะ พระสมเด็จนะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านบนนะคะ ใต้ฐานค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่แปดนะคะ องค์ที่แปดแถวที่หนึ่งนะคะ พระสมเด็จนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ งานเก่าๆเดิมๆค่ะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ เนื้อหามวลสารแน่นๆแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่หนึ่งนะคะ องค์ที่หนึ่งแถวที่สองนะคะ องค์ที่หนึ่งแถวที่สองนะคะ พระราชสังวราพิมลนะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ หลวงปู่โต๊ะเพชรรุ่งโรจน์นะคะ มหาพุทธาภิเษกนะคะ สิบสิงหาสามห้านะคะ วัดประดู่ฉิมพีกทม พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ หลวงปู่โต๊ะค่ะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ เม็ดหูเม็ดตาสวยๆแบบนี้นะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ วัดประดู่ชิมพีนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรหาน้องได้เลยนะคะ องค์นี้น้องได้มาพร้อมกล่องแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่สองนะคะ องค์ที่สองแถวที่สองนะคะ พระสมเด็จเกศชัยโยนะคะ พระสมเด็จเกศชัยโยนะคะ พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ พระ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ น้องเปิดให้พี่ในราคาหกร้อยบาทนะคะ โอ้เงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ พระสมเด็จวัดเกศชัยโยนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ องค์ที่สามแถวที่สองนะคะ เหรียญข้าวหลามตัดนะคะ หลวงปู่เอี่ยมนะคะ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านข้างค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบ บาทนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ร้อยปีนะคะ ด้านหลังมียันมีอักขระแบบนี้นะคะ พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ น้องเปิดให้พี่ในราคาหกร้อยบาททุกองค์เลยนะคะ หกร้อยบาททุกองค์เลยค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่สี่นะคะ องค์ที่สี่แถวที่สองนะคะ พระปิดตานะคะ พระปิดตาปั๊มสองหน้าเหมือนกันแบบนี้นะคะ พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม ห้าสิบบาทนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ปั๊มสองด้านแบบนี้เหมือนกันนะคะ เจ้าของเดิมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำมาแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่ห้านะคะ องค์ที่ห้าแถวที่สองนะคะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะคะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ หลวงพ่อแก้วเกสาโรนะคะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่หกนะคะ องค์ที่หกแถวที่สองนะคะ หลวงพ่อทวดนะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ หลวงพ่อทวดหน้าใหญ่พิมพ์เตารีดแบบนี้นะคะ ด้านหลังมีอักขระสามแถวนะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะเนาะ เปิด ให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่เจ็ดนะคะ องค์ที่เจ็ดแถวที่สองนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ เนื้อทองเหลืองแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ น้องเปิดให้พี่ในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ หลวงปู่ขอโทษทีนะคะ น้องต้องขอโทษด้วยนะคะ องค์นี้เป็นหลวงปู่หมุนนะคะ หลวงปู่หมุนค่ะ หลวงปู่หมุน ที่สีโรนะคะ อายุหนึ่งร้อยหกปีนะคะ วัดบ้านจาน อำเภอกันทารม จังหวัดศรีสะเกษนะคะ พศสองห้าสี่สามนะคะ สองห้าสี่สามค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ หลวงปู่หมุนนะคะ หลวงปู่หมุนค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่หนึ่งนะคะ องค์ที่หนึ่งแถวที่สามนะคะ เหรียญยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ เหรียญยี่สิบห้าศตวรรษค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านหลังมียันมีอักขระแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่สองแถวที่สามนะคะหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะงานเก่าๆเดิมๆนะคะเม็ดหูเม็ดตาสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะด้านหลังค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะขอดูรูป เพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะน้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะหกร้อยบาทค่ะโอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะเก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะต่อมาเป็นองค์ที่สามนะคะอาจารย์ยางนะคะอาจารย์ยวงนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะด้านหลังมีอักขระมียันแบบนี้นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะเก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่สี่นะคะองค์ที่สี่แถวที่สามนะคะหลวงพ่อพานนะคะหลวงพ่อพานค่ะด้านหน้านะคะงานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะสภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะน้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะหกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรี นะคะเก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะหลวงพ่อพานนะคะหลวงพ่อพานค่ะองค์ที่ห้านะคะองค์ที่ห้าเป็นหลวงพ่อกวยนะคะองค์ที่ห้าแถวที่สามนะคะหลวงพ่อกวยนะคะหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะด้านหน้านะคะงานเก่าๆเดิมๆนะคะเม็ดหูเม็ดตาสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยนะคะหลวงพ่อกวยนะคะหลวงพ่อกวยค่ะ องค์ที่หกนะคะองค์ที่หกค่ะหลวงปู่มั่นนะคะภูริทัตโตนะคะหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะคะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะงานเก่าๆเดิมๆนะคะสภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะหลวงปู่มั่นนะคะหลวงปู่มั่นค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะต่อมาเป็นองค์ที่เจ็ดนะคะองค์ที่เจ็ดแถวที่สามนะคะหลวงพ่อทบนะคะพระครูวิชิตพัชราจารย์นะคะหลวงพ่อทบค่ะด้านหน้านะคะงานเก่าๆเดิมๆนะคะที่ระลึกในงานวางศิลาฤกษ์พระอุโบสถนะคะวัดช้างเผือกนะคะ ตำบลสิบสี่ ตำบลขอโทษทีนะคะ วัดช้างเผือกนะคะ ตำบลวังชมพู อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ สิบห้า มีนาคม สองห้าหนึ่งเก้า นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ หลวงพ่อทบนะคะ หลวงพ่อทบค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่หนึ่งนะคะ องค์ที่หนึ่งแถวที่สี่นะคะ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ องค์นี้มีรอยจานใต้ฐานนะคะ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านข้างค่ะ หลวงพ่อคูณนะคะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะคะ รุ่นสร้างบารมีสองห้าหนึ่งเก้านะคะ รุ่นสร้างบารมีสองห้าหนึ่งเก้านะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่สองนะคะ องค์ที่สองแถวที่สี่นะคะ หลวงพ่อเอียนะคะ หลวงพ่อเอียค่ะ เหรียญมังกรคู่หลวงพ่อเอียแบบนี้นะคะ เม็ดหูเม็ดตาสวยๆแบบนี้นะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ที่ระลึกในงานฉลองอายุครบเจ็ดสิบเอ็ดปี วัดบ้านด่านแย่งไฟ วัดบ้านด่านนะคะ อปรจันทคาม จังหวัดจัน จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ พูดผิดพลาดประการใด หรือหาข้อมูลมาผิดพลาดประการใด น้องต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ ที่ระลึกในงานฉลองอายุครบ เจ็ดสิบเอ็ด ปีนะคะ วัดบ้านด่านค่ะ ด้านหลังมียันมีอักขระแบบนี้นะคะ ลายเส้นคมชัดแบบนี้นะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ น้องเปิดให้พี่ในราคา หกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่สามนะคะ องค์ที่สามแถวที่สี่นะคะ หลวงปู่ศรีนะคะ หลวงปู่ศรีด้านหลังเป็นพญานาคแบบนี้นะคะ รุ่นพิเศษนะคะ สองห้าหนึ่งแปดนะคะ วัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะ อำเภอตาคี จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านข้างค่ะ หลวงปู่ศรีนะคะ หลวงปู่ศรีค่ะ เม็ดหูเม็ดตาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่ม ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่สี่นะคะ องค์ที่สี่แถวที่สี่นะคะ หลวงพ่อกันนะคะ พระอุปชากันนะคะ วัดพระญาตินะคะ พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ พศสองสี่หนึ่งเก้านะคะ สองสี่หนึ่งเก้า ขอขอดูรูป ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะพศ พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะลายเส้นหน้าผากคมชัดแบบนี้เลยนะคะด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์นะคะที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะคะพระอุปชากันนะคะพระอุปชากันค่ะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะน้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะหกร้อยบาทค่ะโอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะเก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ หลวงพ่อดิ่งนะคะองค์ที่ห้าแถวที่สี่นะคะหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะคะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะด้านข้างนะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะน้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะหกร้อยบาทค่ะโอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะเก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่หกนะคะองค์ที่หกแถวที่สี่นะคะหลวงพ่อสุดนะคะเหรียญเสือเพ่นนะคะหลวงพ่อสุดนะคะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะหลวงพ่อสุดนะคะหลวงพ่อสุดค่ะ วัดกาหลงนะคะจังหวัดสมุทรสาครนะคะพี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะน้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะหกร้อยบาทค่ะหลวงพ่อสุดนะคะหลวงพ่อสุดค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่เจ็ดนะคะองค์ที่เจ็ดแถวที่สี่นะคะหลวงพ่อมุมนะคะหลวงพ่อมุมค่ะเหรียญมีลายกระหนกข้างแบบนี้นะคะหลวงพ่อมุมค่ะเหรียญเก่าๆเดิมๆนะคะด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ อายุแปดสิบเก้าปีนะคะจังหวัดศรีสะเกษนะคะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะพศสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะขอดูรูปเพิ่มเติม ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์นะคะหลวงพ่อมุมนะคะหลวงพ่อมุมค่ะ ต่อไปเป็นองค์ที่แปดนะคะองค์ที่แปดแถวที่สี่นะคะ หลวงพ่อฉุยนะคะหลวงพ่อฉุยพศหกห้านะคะสองห้าหกห้านะคะ ด้านหลังมียันมีอักขระแบบนี้นะคะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะด้านหลังนะคะหลวงพ่อฉุยนะคะหลวงพ่อฉุยค่ะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะคราบเก่าเต็มองค์แบบนี้เลยนะคะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะต่อมาเป็นองค์ที่หนึ่งนะคะองค์ที่หนึ่งแถวที่ห้านะคะหลวงพ่อทบนะคะเม็ดหูเม็ดตาสวยๆแบบนี้เลยนะคะลานจะมีรอยจานสวยๆแบบนี้นะคะด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ เมื่ออายุ เก้าสิบสี่ ปีนะคะ สอง ยี่สิบสาม กค สองห้าหนึ่งแปด นะคะ ตำบลกำแพงดิน อำเภอสำงาม จังหวัดพิจิตร ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ หลวงพ่อทบค่ะ องค์ที่สองนะคะ พญาเต่านะคะ หลวงปู่หลิวนะคะ หลวงปู่หลิว หลวงพ่อหลิวนะคะ จังหวัดนครปฐมนะคะ รุ่นปลดหนี้นะคะ ปลดหนี้สองหกนะคะ พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ น้องเปิด ให้พี่ในราคาหกร้อยบาทนะคะ ลายเส้นอักขระคมชัดแบบนี้นะคะ ลายเส้นอักขระคมชัดแบบนี้นะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ลายเส้นอักขระคมชัดแบบนี้นะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่สามนะคะ องค์ที่สามแถวที่ห้านะคะ หลวงพ่อทบนะคะ พระครูวิชิตพัชราจารย์นะคะ หลวงพ่อทบค่ะ งานเก่าๆเต็มเติม เดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูป เพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่ห้านะคะ องค์ที่ห้าแถวที่ห้านะคะ หลวงพ่อสุดนะคะ รุ่นเสือหมอบนะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแหละโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ รุ่นเสือหมอบแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ มียันมีอักขระลายเส้นคมชัดแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่หกนะคะ องค์ที่หกแถวที่ห้านะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญลงยาหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านข้างค่ะ วัดละหารไร่นะคะ ท่านฉลอง ที่ระลึกนะคะ ที่ระลึกฉลองอายุครบแปดรอบนะคะ พระครูภาวนาภิรัตน์นะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ สิบหกมิยอสองห้าหนึ่งแปดนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ เหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ องค์ที่เจ็ดนะคะ องค์ที่เจ็ดหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ หลวงพ่อทวดนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ งานเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ด้านข้างค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่แปดนะคะ องค์ที่แปดแถวที่ห้านะคะ หลวงพ่อเกิดนะคะ หลวงพ่อเกิดวัดโพแทนนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ เม็ดหูเม็ดตาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ด้านล่างนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองร้อยนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองร้อยนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ อี พี นี้น้องขอจบเพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ กราบสวัสดีค่ะ ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ถ้าน้องพูดผิดพลาดประการใดหรือน้องหาข้อมูลมาผิดพลาดประการใดน้องต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ